สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ จะเป็นประเด็นที่ พจน์ลายเซ็นเองนั้น จะขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับ ที่ได้ ให้กำลังใจกับกับผมมาโดยตลอด และช่วงนี้ก็ครบ ตามจำนวนที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่พัน ท่านที่ได้กดติดตาม และก็คงยังจะทำคลิปต่อๆไปแล้วครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ต้องการที่จะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในเรื่องของลายเซ็นกับเพื่อนๆแล้วครับ และ อี พี นี้ก็จะมีการวิเคราะห์ลายเซ็นให้กับเพื่อนอยู่หนึ่งท่านด้วยกัน แต่ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับ จะเป็นลายเซ็นที่ ยกตัวอย่างขึ้นมาให้กับท่านผู้ชมได้ วิเคราะห์ ว่ามันจะมีผลอะไรกับเจ้าของลายเซ็น ครับงั้นเดี๋ยวติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ อย่างที่เกริ่นไว้แล้วครับ ก็เป็นการขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับ ที่ได้ติดตามช่อง YouTube ของพจน์ลายเซ็น แล้วก็ครบ สี่พัน ท่านนะครับที่ได้กดติดตาม Subscribe นะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ และผมก็ยังมีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำเรื่องของลายเซ็นนี้ เป็นวิทยาทานต่อไป เราเป็นความตั้งใจของผมเองครับ ส่วนหนึ่งก็คงตั้งใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆแล้วครับ เพราะเพื่อนๆหลายๆท่านในช่วง ที่เจอกับภาวะ โรคภัยไข้เจ็บ เจอกับภาวะโรคระบาดโควิด ติดต่อกันมาสามปีกว่านะครับ แล้วก็ทำให้การค้าการขาย เศรษฐกิจปัจจุบัน ก็ดูจะค่อนข้างจะเป็นภาระกับ ทุกๆหรือหลายๆครอบครัวด้วยกันล่ะครับ ดังนั้นการใช้จ่าย การหางานทำการจะมีรายได้เพิ่ม ถ้าใครมีวิธี ก็ ต้องพยายามที่จะหารายได้เพิ่มเข้ามา หรือไม่ไม่เช่นนั้นก็คงจะต้องลดรายจ่าย ที่ไม่จำเป็นออก ส่วนความจำเป็นที่เรายังต้องใช้อยู่อันนี้คงหลีกเลี่ยงยากครับ หลายท่านคงบอกว่ามันประหยัดแล้วก็ยังไม่พอดังนั้นก็จะต้องหาอาชีพเสริม เรื่องของลายเซ็นล่ะครับ ที่ผมนำมาเกริ่นควบคู่กับภาวะแบบนี้ ก็เป็นเรื่องของ ตัวอักษร ที่จะเก็บเกี่ยวโอกาส ที่จะเก็บเงินที่จะออมเงิน แล้วก็เป็นพลัง ที่ทำให้เจ้าของลายเซ็นนั้น กล้าคิด กล้าทำและอดทนต่อสู้ และเป็นพลังเสริมในทางจิตใจเขาละครับ เพื่อเขาเกิดพลังในการที่จะ ทำงานและสู้ชีวิตต่อๆไปละครับ เพื่อครอบครัว แล้วก็เพื่อสังคมที่น่าอยู่ของเรา ในขณะเดียวกัน อี พี นี้ก็คงจะมีการส่งมอบลายเซ็นให้กับเพื่อนๆ สิบสาม ท่านด้วยกัน ทั้ง สิบสาม ท่านเดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นนะครับ ก็มีบางท่านได้ขอเป็นภาษาอังกฤษเข้ามา หรือบางท่านอาจจะขอแต่ชื่อ บางท่านก็ขอนามสกุล หรือบางท่านอาจจะขอเป็นลายเซ็นแบบย่อ และเดี๋ยวผมจะจัดไปให้แล้วครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอเรียนกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าลายเซ็นที่ท่านได้ไปแล้วนะครับ การที่ท่านจะเซ็นตามตัวอย่างที่กับผมส่งไป บางครั้งก็อาจจะฝืนน้ำหนักมือ หรือทำให้ท่านอาจจะเซ็นค่อนข้างยาก ต้องลองฝึกเยอะๆครับ หรือถ้าฝึกแล้วยังไม่เหมือน เอาน้ำหนักมือของท่านเป็นตัวหลัก แล้วใช้แนวทางที่กับผมส่งไปให้ลองปรับดู ถ้าท่านปรับแล้วพอใจแล้วท่านส่งมาให้กับกระผมนะครับ ผมจะได้ทักทายอีกทีนะครับ เพื่อจะแก้ไขไม่แก้ไขอย่างไรก็จะได้บอกกล่าวกับเพื่อนๆไป ส่วนเพื่อนๆท่านใหม่ครับ ที่เข้ามาชมในพีนี้ยังสงสัยว่าเอ๊ะโพสต์ลายเซ็นเก็บค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะครับ ก็ยังยืนยันครับ เป็นการบริการฟรีครับ เพียงแต่เพื่อนๆขอให้เข้ามาทัก กดติดตามสองช่องนะครับ ช่องของพจน์ลายเซ็นและช่องของพูดไปทำไปบายพจน์ละครับ และส่งแคปหน้าจอที่ท่านกดติดตามแล้วนะครับ มาทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย ซี นะครับ เดี๋ยวกับผมจะได้ติดต่อขอข้อมูลพวกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็งานที่ท่านทำอยู่ว่าเป็นงานด้านไหน ส่วนงานของท่านท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะไม่เอาข้อมูลมาเปิดเผย หรือแม้กระทั่งนามสกุลของท่าน ผมก็จะไม่อ่าน จะอ่านเฉพาะชื่อละครับ เพราะชื่อมันสามารถซ้ำกันได้ครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดไปเห็นชื่อและซ้ำกัน ท่านก็ลองตัดสินใจดูนะครับว่า เอ๊ะ จะใช้ชื่อแบบนี้เหมาะไหม หรือจะใช้ลายเซ็นแบบนี้เหมาะไหม เรื่องของลายเซ็นมันก็คล้ายๆกับวิถีอะไรบางอย่างละครับ ช่วงหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่สบายใจ ช่วงหนึ่งที่ท่านท่านใช้ลายเซ็นมาโดยตลอด แต่พอกลับปัจจุบันนี้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกชีวิตไม่ราบรื่น รู้สึกอะไรที่มันดูมันไม่ลงตัว ลองแก้ไขลายเซ็นดูครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย และท่านก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองล่ะครับ โดยใช้แนวทางที่เราได้พูดคุยกัน หรือลองศึกษาร่วมกันเนี่ยแหละครับ ไปลองปรับปรุงดู บางท่านอาจจะเซ็นแล้วปิดโอกาส บางท่านอาจจะเซ็นแล้วพวกสละต่างๆ เป็นภาระกับท่าน หรือบางท่านอาจจะเซ็นแล้ว เอ๊ะทำไมเก็บเงินไม่อยู่ มันรั่วได้ยังไง นี่ก็เป็นเรื่องของลายเซ็นละครับ งั้นวันวันนี้ก็คงมาบอกกล่าวนะครับ แล้วก็ตั้งใจมาขอบคุณเพื่อนๆละครับ ที่ได้ให้กำลังใจกับกับผมมาโดยตลอด และผมเองก็ยังตั้งใจจะทำนะครับ เพื่อจะ เป็นเพื่อนๆกับ หลายๆท่านด้วยกันนะครับ ที่อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว เพื่อให้เกิดความสบายใจและมีพลังในการต่อสู้ล่ะครับ ก็ลองมา ใช้เรื่องของลายเซ็น เป็นเรื่องของพลังที่จะเสริมทางจิตใจล่ะครับ ให้ท่านได้ก้าวย่างต่อไปนะครับ ดังนั้นเรื่องของลายเซ็นก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลล่ะครับ ดังนั้น หลายท่านอาจจะเข้ามาชมแล้วก็เฉยๆไม่เป็นไร ลองศึกษากันไปครับ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เป็นเรื่องถึงแต่ละบุคคลจะตัดสินใจแล้วครับ แต่ก็ต้องเรียนว่าที่ผมได้ศึกษามาก็คงเป็นเรื่องของ การบ่งบอก ตัวตนของเจ้าของลายเซ็นแหละครับ ถ้าเจ้าของลายเซ็นเซ็นแบบนี้ มันจะบ่งบอกอะไร นิสัยใจคออย่างไร บุคลิก หรือแม้กระทั่งสุขภาพ หรือแม้กระทั่งโอกาส หรือเป็นเรื่องของความรัก หรือเป็นเรื่องปัญหาการงานต่างๆ มันก็จะบ่งบอกได้ทางลายเซ็นเช่นกัน นี่เป็นเรื่องของ การศึกษา ด้านลายเซ็น เพราะพวกลายเส้นต่างๆนี่แหละครับ ตามตัวอักษรมันจะค่อนข้างจะ บอกอะไรบางอย่าง เป็นนัยยะให้กับเราล่ะครับ เพื่อจะได้ตั้งเป็นข้อสังเกตว่า เอ๊ะ คนที่เซ็นเอียงหน้า เอ๊ะ นิสัยใจคอทำไมเป็นแบบนี้ เซ็นตั้งตรงเป็นแบบไร เซ็นแบบ เวอร์วัง ตัวใหญ่ กว้างขวางจนกระทั่ง เส้นบรรทัดก็เอาไม่อยู่ ก็คือใช้พื้นที่เยอะแล้วครับ บางคนเซ็นแบบเวอร์วัง ก็เป็นเรื่องของเขาล่ะครับ แต่การที่เขาแสดงออกแบบนั้น มันก็เป็นนัยยะอีกแบบนึง ซึ่งเอาไว้ผมจะลงรายละเอียดให้ฟังอีก ดังนั้นลายเซ็นแล้วครับ จะบอก บุคลิกเขา จะบอกนิสัยใจคอเขา และขณะเดียวกัน มันก็ยังมีเรื่องลายเซ็นที่เกี่ยวกับธาตุเดือนเกิดแล้วครับ ดังนั้นลายเซ็นมันยังมีความละเอียดอ่อนบางอย่างที่ผม จะหาข้อมูลและมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับทราบรับฟัง งั้นผมจะขออนุญาต นำตัวอย่าง วิเคราะห์ลายเซ็นให้กับเพื่อนหนึ่งท่านนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านชื่อนะครับ แต่จะเอาตัวอย่างนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ดูว่าตัวอักษรเนี่ย มันจะเป็นอะไรบ่งบอกบางอย่าง ตัวอักษรนี้ขออนุญาตนะครับ เป็นตัวอย่างและผมจะนำประเด็นมาชี้เห็นว่า มันจะไปอย่างไรถ้าเรามาใช้เป็นลายเซ็น ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดเด่นของลายเซ็นอันนี้นะครับ ก็คือ โอกาสที่จะเข้ามา และเป็นถุงเงิน นะครับ ในขณะที่ ถุงเงินก็จะเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับ อันนี้ช่องที่หนึ่ง อันนี้ช่องที่สอง ที่จะเป็นถุงเงิน ส่วนสระ ก็มีผล ถ้ามันใหญ่มันเล็กหรือไม่เหมาะสมเนี่ยมันจะมีผลที่จะกดทับลงมา กับตัวเจ้าของ ตัวตามก็เป็นพลังที่จะไว้เสริม ดังนั้นโดยภาพรวม ลายเซ็นแบบนี้ เป็นคนที่ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ แต่สิ่งที่จะทักจุดอ่อน ก็คือ เส้นตรงนี้ครับ เส้นที่อยู่ด้านนี้ ถ้าเส้นนี้ มันยาวขึ้นไปอีก มันจะเป็นจุดอ่อน ทั้งด้านสุขภาพ หรือ อาจจะเป็นปัญหาของการงาน ที่มันจะเหมือนเข็มทิ่มแทงตัวเอง เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ ดังนั้น ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเส้นตรงนี้แหละครับ ที่มันจะพัน ขึ้นไป เป็นตัวอักษร ส่วนตัวอักษรนี้จะคือตัวอักษรอะไรก็ แล้วแต่ท่านจะเป็นมุมมองนะครับ เพราะผมไม่อ่านเป็นชื่อออกมา แต่ที่ผมสังเกตตรงนี้ถ้าเป็นสระมันก็จะกดทับ แต่ถ้าเราทำให้เล็กลงหรือเพียวลง ก็จะเบาบางลง นะครับ จะเบาบางยังไง จะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ผมเปลี่ยนใหม่ครับ ผมเปลี่ยนจากเส้นที่ตัด เป็นตะขอแล้วโค้งขึ้นไป แล้วหมุนใหม่ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเลขแปดหรือ Infinity นะครับ ความเร็วมันก็จะไม่กดทับ ต่างจาก อันแรกนะครับที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นตัวตาม ขึ้นไปแล้วก็จุด สู่เป้าหมาย นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแก้ จุดอ่อนนะครับ แต่ถ้าเจ้าของเขาไม่เกิดปัญหาที่เขาใช้อยู่ ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แนะนำมาแต่โดยภาพรวม ผมยังเรียนว่า ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นฟอร์มลายเซ็นที่สวยนะครับถือว่าเป็นฟอร์มลายเซ็นที่สวย ครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งท่านนะครับที่ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง มาพูดในเรื่องของลายเซ็นว่า บางครั้งเส้นสายตรงหัวอักษร ถ้ามันมีอะไรเป็นเหมือนเข็มทิ่มเข้าไปในตัว มันก็จะมีผลกับเจ้าของลายเซ็น หรือบางครั้งสระมันอาจจะกดทับได้ละครับ ดังนั้นเรื่องของลายเซ็นเนี่ยมันจะมีความละเอียดอ่อนของตัวมันเองอยู่นะครับ งั้นท่านที่ ได้ตัวอย่างลายเซ็นไปลองปรับเปลี่ยนดูได้นะครับอาจจะไม่เหมือนที่ผมส่งไปเป๊ะนะครับก็ได้ นะครับลองปรับใช้ดู ครับมาที่ส่งมอบลายเซ็นแล้วครับ ก็คง ขออนุญาตนำเรียนไปไวนิดนะครับเพราะบางท่านอาจจะขอ เรื่องของ ภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับ ครับท่านแรกครับ คุณ นิชาบูลนะครับคุณนิชาบูลแคปหน้าจอนะครับ ลอง ฝึกช้าๆดูก่อนนะครับลองเซ็นช้าๆดูก่อน อันที่สองครับคุณราเชนนะครับคุณราเชน อันที่สามครับ คุณ นุชนาถนะครับคุณนุชนาถ นุชนาถต้องระมัดระวังสระอุ สระอุให้เอียงนิดหนึ่งนะครับให้เขียนให้เอียงนิดหนึ่งนะครับ งั้นถ้าตัวสระอุเนี่ยอาจจะเอียงไปด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างขั้นนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างว่าสระอุให้เอียงนะครับ สระอุถ้าไปเขียนลงมาตรง มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่พอเขียนลงมาตรงเนี่ยมันจะมีผล มันจะดึงมันจะดึงกับเจ้าของลายเซ็น นะครับ งั้นถ้าเอียงมันเป็นการพลิ้ว เป็นการปรับตัวเท่านั้นเองครับ ก็จะทำให้การปรับตัวได้ดี งั้นตัวสระอุอาจจะเอียงนิดนึงนะครับแล้วไม่ต้องยาวไปมาก แคปหน้าจอนะครับคุณนุชนาถ อันที่สี่ครับ คุณตรีธนานะครับขอนามสกุลมานะครับจัดให้ครับนะครับแคปหน้าจอนะครับ ท่านที่ห้าครับ คุณสุภดิษฐ์นะครับคุณสุภดิษฐ์ ก็ขอทั้ง ชื่อนะครับแล้วก็ภาษาอังกฤษเข้ามานะครับครับมอบให้แล้วครับครับคุณ สุภดิษฐ์ ท่านที่หกครับ คุณ รุตวีนะครับขอนามสกุลมานะครับผมจะไปอ่านนามสกุลนะครับแคปหน้าจอนะครับ คุณรุตวี ท่านที่ เจ็ดครับ คุณ เปรมปวีนะครับขอแบบย่อนะครับ เพื่ออาจจะเซ็นงานที่จำเป็นต้องเป็นงานบริการหรือต้องใช้เซ็น เกี่ยวกับเอกสารการเงินเยอะๆหรืออะไรต่างๆนะครับต้องเซ็นค่อนข้างมากต่อวัน งั้นแบบย่อที่ผมจะจัดไปให้นะครับผมจะตัดสระออกนะครับงั้น สระเอของคุณเปรมเองก็ผมจะตัดสระเอาปอปลาเป็นตัวหลักนะครับเป็นแบบย่อนะครับ แคปหน้าจอนะครับคุณเปรมประวีนะครับท่านที่แปดครับ คุณกนิษฐานะครับ คุณกนิษฐามีตัวอย่างลายเซ็นมานะครับก็ถือว่าลายเซ็นนั้นใช้ได้นะครับ ลองใช้ลายเซ็นนั้น ต่อเนื่องได้ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับส่วนลายเซ็นใหม่ลองพิจารณาดูนะครับถ้าชอบลองนำไปใช้ดู อันที่เก้าครับคุณประดิษฐ์นะครับคุณประดิษฐ์ครับหน้าจอนะครับคุณประดิษฐ์ อันที่สิบครับคุณกุณทวัฒน์นะครับ คุณกุณทวัฒน์เนี่ยมี ข้อมูลที่ส่งมาให้กับกระผมนะครับ ก็ มีทั้งขอทั้งชื่อนะครับแล้วก็จะขอ ชื่อร้านไปทำป้ายนะครับ ผมขออนุญาตส่งตัวอย่างไปให้ชมก่อนนะครับ แล้วมัน จะเหมาะไม่เหมาะอย่างไรตัวท่าน ชอบไหมอาจจะต้องไปออกแบบเพิ่มเติมอย่างไรนะครับเพราะอันนี้มันจะเป็นทำนองเหมือนลายเซ็น งั้น ชื่อร้านค้าที่ทำเป็นป้ายท่านอาจจะลองไปปรับเป็นตัวหนังสือที่มีความหนา มีเงาก็ดีนะลองไปปรับดูก่อนนะครับแต่อันนี้เป็น ตัวที่เป็นตัวอย่างนะครับ งั้นชื่อคุณกุลวัฒน์นะครับ ส่วนชื่อร้านค้านะครับเดี๋ยวผมมอบให้นะไว้ใต้ ชื่ออันนี้นะครับอันนี้เป็นชื่อ ใต้ร้านค้านะครับ ชื่อป้ายร้านค้านะครับ งั้นท่านลอง ไปปรับใช้ดูนะครับ ท่านที่สิบเอ็ดครับคุณกนกอ่อนนะครับคุณกนกอ่อน แคปหน้าจอนะครับคุณกนกอ่อนสิบสองครับ คุณวันธนานะครับคุณวันธนา สิบสามครับท่านสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับคือคุณณัฐภูมินะครับคุณณัฐภูมิ ก็วันนี้ครบทั้งสิบสามท่านแล้วครับ เอ่อเป็น อี พี ที่กับผมต้องนำเรียนว่าตั้งใจจะมาขอบคุณเพื่อนๆแล้วครับ หลังจากเรา เป็นช่วงท้ายของเทศกาลปีใหม่นะครับหลายท่านก็เดินทางหรือขับรถอยู่วันนี้เป็นวันที่ท่านจะต้องเดินทาง กลับวันในวันสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้ก็หลายท่านคงจะเริ่มทำงานแล้วครับ ในกรุงเทพเองก็รถเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับ เพราะช่วงที่ สามสี่ วันที่ผ่านมาค่อนข้างออกไปต่างจังหวัดกันเยอะนะครับ ดังนั้น การเดินทางก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังครับ ถ้ามันเพลียมากเมื่อยหรือมันง่วงพักผ่อนก่อนนะครับจอดปั๊มน้ำมัน ให้มันสดชื่นก่อนล้างหน้าล้างตาแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับอย่าไปฝืนนะครับ เพราะอุบัติเหตุที่เราฟังข่าวแล้ววันครั้งมันก็สร้างความเสียหายให้กับท่านแล้วครับ และผู้อื่นเดือดร้อนไปด้วย ดังนั้นสภาพของรถสภาพของคนขับ ต้องไปให้ได้ไปพร้อมๆกันนะครับใจเย็นๆครับ มันจะถึง ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เราขับด้วยสติขับด้วย อารมณ์ที่ ไม่ต้องไปเร่งร้อนอะไรนะครับอย่าฉุนเฉียวแล้วครับ มีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางนะครับ ครับงั้น อี พี นี้ขอบคุณกับเพื่อนๆแล้วครับที่ได้กดติดตามพจน์ลายเซ็นนะครับที่ได้ทำ อี พี นี้มานะครับ อี พี นี้ก็ ก็เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสอง นะครับก็ในช่วงของ เกือบเกือบสองปีนะครับที่ผมได้ทำ อี พี มานะครับ งั้นมีผู้ติดตามแล้วประมาณ สี่พัน ท่านนะครับก็ พอใจแล้วครับแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆแล้วครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังเอ๊ะยังภาวะพะวงก็จะทำอย่างไรดี ก็จะนำบางเรื่องที่มันเป็นสาระสำคัญมาพูดคุยให้กับเพื่อนๆได้ฟังแล้วครับ ครับงั้นเพื่อนๆที่ได้รับลายเซ็นแล้วอย่าลืมแชร์นะครับ ช่วยแชร์คลิป เพื่ออาจจะทำให้เพื่อนๆท่านอื่นได้มองเห็นนะครับในการที่จะเข้ามา ชมหรือเข้ามาแสดงความคิดเห็นใน อี พี หรือ YouTube ในช่องของพจน์ลายเซ็นนะครับ ครับพบกับผมได้ใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ